สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียน ระบบทุเรียนแบบ ไฮเทคนะพี่น้องเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่ปลูกทุเรียนแล้ว รดน้ำด้วยมือถือครับเป็นแปลงแรกของ ตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนอยู่บ้านประเสริฐแสนสุขตำบลบุเปียอำเภอน้ำยืนเฮาครับเป็นสวน ของลุงหนูครับเพิ่นทำงานธนาคารครับ ทำธนาคารเพิ่นก็สิ ทำงาน จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็สิอาจสิมา ดูแลมา ดูดวงแมลงนะครับเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็ ใส่เป็นระบบไฮเทค สั่งด้วยมือถือครับพี่น้อง เป็นระบบไฮเทคเป็นแปลงแรกนะพี่น้อง เพิ่นปลูกมูซังคิงเลยครับ ตัวน้ำเขาบ่อนี่ก็ใส่โซลาร์เซลล์เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวใจเพิ่นสาธิตให้เบิ่งพี่น้องว่า ระบบไฮเทคนี่ สิรดจังใดใส่เวลาเท่าใดปิดเปิดจังใดครับพี่น้อง
คุมตัวนี้ บานไฟฟ้าควบคุมตัวนี้ชั้นหนึ่งแล้วมาตัวนี้ชั้นสอง
ตัวนี้เป็นกล้องควบคุม
แม่นโอ้เปิดยากเลย ไหนวะ
ข้างลุมดิข้างลุม เอามันล็อกนั่นเลย ใส่รหัสอยู่บ่
บ่ มันแน่น
<laughs> เออ
โอ้ย เอาออกให้กันดีวะ
เอามันแมนอยู่บ่นี่มันคือสิล็อกแน่นเลย
มันแน่น มาแต่อันนั้น
นี่กุญแจบ่แม่นบ่
อ๋อ
บ่โอ้
คือตอนมันมาน่ะมันบุบเข้าไปแล้วก็ส่งของมันเต็ง มันก็เลยเปิดยาก
มันก็เลยคัดกันเนี่ยอยู่
เนี่ย เขามาเนี่ยปุ๊บปุ๊บนี่โซนหนึ่งโซนสอง
อ่า
บานมันก็สิมาสั่งปั๊มอ่ะ
เออ
นี่ ตัวนี้ตู้ของอันนั้นดอก เนี่ยไฟฟ้ามันสั่งปั๊ม
สั่งปั๊ม
สั่งปั๊ม
ปั๊มมาทำงาน
แม่นให้ปั๊มทำงาน
บานระบบดาวเทียมเนี่ยบานตัวไหนนั่นบอก Wi-Fi ตัวนั้นบ่
ตัวนี้แม่นครับ
โอ้ตัวนั้นใส่เป็น Wi-Fi
ไวไฟ
เป็นเดือนบ่ลุงตัวนั้น
แม่น
อืม
ใช้เป็นเดือน
เดือนเท่าไหร่ตัวนั้น
1,500มั้ง
1,500แม่นบ่
โอ้บ่แม่นปีหนึ่ง1,500
โอ้ปีหนึ่ง1,500โอ้ตัวนั้นเสียบเป็น Wi-Fi เลย
แม่น
อืมอืมปุ่น
เฮาอยู่ไสเฮาก็หดได้บัด มันจะมาสั่งตัวนั้นปั๊บเรียบร้อยมาสั่งปั๊ม
อืม สั่งปั๊ม
ปั๊มดูดน้ำดูดน้ำเขามาปั๊บมันก็สิมีเกจวัดน้ำเขา
อืม
อันนี้กองน้ำ
กองน้ำกองฝุ่น
กองฝุ่น
กองละออง
แม่น
อืม
บานกับต้นนี้ก็เกจว่า น้ำออกบ่
อืม
เพราะตัวน้ำบ่ไปปั๊บ
อืม โอ้ตัวนี้กวางควบคุมสร้างมานี่จุดหนึ่งจุดสองจักจุดลุงอยู่นี่
สอง
สองจุด
เฮ็ดสองโซน
สองโซน
ปานเนี่ยสายไฟตัวหนึ่งปุ๊บไปสั่งโซนน้อยๆคือโซนน้อยๆตัวดำๆอะ
โอ้ตัวนั้นเป็น
ตัวนั้นน่ะคือแยกซ้ายแยกขวาไอ้โซนหนึ่งโซนสอง
โซนหนึ่งโซนสอง
ท่อเมนนี่3 นิ้วตัวนี้
อืมอืม
3 นิ้ววันนี้3 นิ้ว3 นิ้วตัวนี้จัง2
อืม
นิ้วบาด
อืม
บาท2 นิ้วจังใส่ซับ อัน PE บาด
อืม เอาตัวนี้เปิดรอบหนึ่ง อันหดอัน8 ไร่นี่จักรอบ
จริงๆแล้วหดรอบเดียวก็ได้แต่ว่าน้ำมันก็สิบ่แห้งปานใดถ้าใส่สอง
อืม อืมใส่สองรอบ
ใส่15 นาทีกับ15 นาทีนั่นก็จบแล้ว
โอ้
เพราะมันยังต้นน้อยอยู่
ต้นหน่อยอยู่เนาะ บ้านนี้สร้างด้วยมือถือ
เรื่องบาด มันเรื่องบาดเปิด
เออ เอา บ่มือถือทางใจโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง จังหน่อยมาศึกษาได้นี่ มีสร้างออกแบบพร้อมแม่นบ่เฮ็ดให้ติดตั้งพร้อม
แม่นสัง
โอ้จังหน่อยรับงานได้ตัวนี้ รับงานเฮ็ดรับงานแบบไฮเทคปลูกทุเรียนหดโดยมือถือนี่บ้า ป้าก็หดได้ตัวคนอยู่บ้าน
เอา
<laughs> สบายแฮง
ออฟไลน์ทำไมวะ โอ้ไฟอันนั้นพัฒนา
เปิด
อีลิง Wi-Fi ออฟไลน์เอ้า Wi-Fi บ่ไปแล้วเว้ยมื้อนี้
อากาศครึ้มบ่
แม่นบ่จักบ้า
ห่วย ของหยัง บริษัทหยัง Wi-Fi นี่
ของ AIS
AIS บ่ห่วย
เดี๋ยวๆ โทรหาสั่งออฟก่อนซั่น
เดี๋ยวเลยพี่น้องกำลัง แกะระบบดาวเทียมอยู่ดาวเทียมมาทำงานมาได้มื้อนี้มันอากาศมันครึ้มนะมันมืด
มันพักผ่อนบ่
โอ้นี่เนี่ยครับพี่น้องมันสั่งการนะครับ สั่งการ กล้องนี่มากับมาเข้า ใดมาเข้ากล้องใดนี่ครับ
ปั๊มน้ำ
จ่าย จะปั๊มน้ำกระจายน้ำ จักแรงนี่ลุง
หาแรง
หาแรงบ่ดิ
อันมันใหญ่โพดเลย
เนี่ย
ใหญ่โพด
ใหญ่โพดตอนนี้มันกำลังซักมันกำลังดูดน้ำมันบ่
ไปแล้วผุดไป
ไปแล้วมันบ่บาน โอ้นี่สร้างโฮสแล้วนี่
หมดแล้ว มันก็ดูดน้ำมันก็ไปเลยแหละพุ่น
โอ้ เอานี้มันกระจายไกลต้นลุง
ไปแล้ว
ว่ามันสิ2 เมตรพุ่นบ่
พุ่นแล้ว
วงรอบเนี่ย
จริงๆแล้วมันต้องหาเม็ด
เนี่ย
หาเม็ด
หาเมตรมันต้องความสูงบ่ ความสูงของเสาบ่
บ่หมายถึงว่าต้นนี้ล่ะ แต่ต้นนี้อาจสิ คือ อาดี มันมีหม่องใดหม่องหัวนั่นน่ะ จริงๆเราคือว่างทอตอนแรกนั่น บ่ดีปานใด ทางออมหายอยู่แต่โอ้ยถ้าหนูว่าถ้าให้ผมมาทำตอนแรกยังดีเลยมันไม่ต้องแก้ไขเพราะว่าทอมันแตก
เออเพราะว่า
ถ้ามันแตกแล้วมันแก้ยากอ่ะ
แก้ยาก
นู่นน่ะเห็นไหมแค่เดียวด้วย
เดี๋ยวไม่กันจักหน่อยมันยังสิได้ยินเสียง บ่หันมันบางเทียสิย่างไปถ่ายนั่นนะลุง บ่ลุงก็ใส่ตัวหนีบคอเลยตัวนั้น
แบ่งโซนบ่ถือ แบ่งโซนมันต้องแบ่งทอกันก็คิดว่ามันทอกันบ่แม่น
โอ้
โซน A นี่107ต้น โซนนั้น132 133ต้น
อยู่แล้วครับพี่น้องระบบสั่งด้วยมือถือ เออปิดก็ด้วยมือถือ
มันจะเลยบ่อัน smooth ปานใด
บ่
เดี๋ยวบานให้มันแปลงสวนหนานะ มันสิ smooth กว่านี้
เออมันหูระบบ
หูระบบแล้ว ตอนนั้นตอนแรกสร้างมันก็ต่อกะ บ่เป็น จริงๆแล้วมันต้องมีข้อมูลออกได้คือตอนนั้นสร้างออมก็มาเฮ็ดแก้ไขอีกสองเทื่อพุ่น
โอ้เปลี่ยนแปลงเรียนรู้เลยพี่น้องนี่แปลงหดโดยหดอยู่บ้านก็ได้ เอ้าสมมุติว่าหดอยู่บ้านนี่เฮาสิเบิ่งแบบ ได้บ่เฮาสิเบิ่งภาพได้บ่ต่อไปบ่
แม่ต่อไปก็ต้อง
ติดกล้อง
ติดกล้อง กล้อง4ตัว
4ตัว
ทั่วแปลงแล้วก็ส่องปั๊มน้ำว่า
เออ
เกจวัดทำงานบ่ ส่องเข้าไปมองต้องเกจวัดมันจะขึ้น30 40เพื่อมันให้มันทำงาน
เออว่ามันทำงาน
บางเทื่อเครื่องมันทำงานอยู่แต่ว่าน้ำบ่ขึ้นถ้ามีปัญหาแล้วแสดงว่าเฮาใช้ไฟที่เฮาต้องเบิ่งเกจน้ำว่า ปั๊มขึ้นบ่เกจวัดขึ้นบ่
ตัวนี้
เกจวัดขึ้นนี่โอเค
ตัวนี้เฮามาหดอยู่นี่เฮาบ่มีกล้องเฮาก็มาเบิ่งสิก็ได้เนาะ
แม่น
ตอนมันบ่ทันนั่น
ตอนนี้เซ็ตระบบแล้ว
เออ
โอเคแล้ว
อันตัวนี้ที่ว่ากล้องหยังก่อนนั่น
อันนี้ซิลินอย
ตัวเขาเอิ้นอีหยังตัวหยังมันตัวสั่ง
ตัวสั่ง
ตัวสั่ง
สั่งให้ปั๊มให้โซนแต่ละโซนเฮ็ดงาน แล้วสิสั่งออกไปเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นอยู่
โอ้ตัวนี้มันต้องใส่หลังคามุงมันบ่กันน้ำเข้าเนาะกล้องควบคุม
ปกติบ่อันก็ได้ แต่ว่าย่านฟ้า ก็เลยมามุงไว้แน่ตัวนั้น
เออเออ
เพราะมันมีไฟฟ้ามาได้
ไฟฟ้ามาเออ
แต่ว่าไฟฟ้าพวกนี้มันบ่เป็นอันตรายเพราะว่าเขาลดค่าลงมาแล้ว ในห้องควบคุมอะ
ควบคุมมัน
แม่น เขาว่าเป็นบางเทื่อเขาว่าเป็นหยังคือ เอาไฟฟ้าไปในสวนอย่างนั้นจังซี่ บ่เป็นหยังเพราะว่าเขา ลดลงแล้วบ่เป็นอันตราย นะครับแต่ว่าเขาก็ safety
เออมันก็มีสายอันนั้นอยู่ป้องกันอยู่เนาะ โอ้ตัวนี้ต่อไปนี่สิไปใส่ตัวหยังนี่ตัวนี้
ตัวนี้มันระบายอากาศซื่อๆนี่
โอ้ระบายอากาศ
แอร์วาล์วแอร์หยังพุ่นน่ะ
โอ้
เอิ้นแอร์วาล์ว
ระบายอากาศของมัน
แม่
ของมันเลย
คือมันมีอากาศในท่อ
เออ
อากาศมันก็สิออกตอนเปิดตอนแรกนี่ บางเทื่อมันก็สิน้ำพุ่งออกมานำ
อืมอืมอืม
นี่ออกนี่เห็นบ่
เหรอ
มันมีฮูออก
อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเขาระบบปรับน้ำเต็มท่อแล้วบ่มีอากาศก็
อืมปิดของมันเลยอัตโนมัติ
ปิดของมันเอง
อืมโอ้มันก็กระจายไกลอยู่แต่ลุง
ปกตินี่อัน เฮาสิใส่อิหยังก็เขาเรียกอะไรล่ะ
อันท่อแอร์แอร์อีหยังสองตัวนั่นบ่
เออเขาเรียกอะไรล่ะ
เออเรียกตัวแรงแรงดัน
เออแรงดัน
อืม
บ่อันนั้นมัน ของเขามันทันสมัยกว่านั้น
เออ
ของไอ้ ชาวบ้านก็เฮ็ด
เออเออเดี๋ยวถามนะลุงอันหัวนี่ตกตัวจักบาท
อันนี้52 บาท
โอ้หัวตัว52 บาทกับบ่ ราคากับบ่แพงแห้งมันได้ตัวนี้ เปรียบเทียบกับอันสปริงเกอร์นี่ตัวขอต่อขอเตอร์นี่ก็หลายบาทคือกันเด้ หัว
ลองคิดเมื่อกี้แล้วว่าอ่ะ ท่อ PE ครับอันนี้ท่อสิต่อขึ้นต่อลงเนี่ยมันสิจักบาท
เออหัวแต่หัวสปริงเกอร์ปิดเปิดนี่14 บาทแล้ว
นะ
อืม
4 บาท
วาล์วปิดเปิดขอต่อของออีก10 บาทว่าบ่ลื่นกันแล้วนี่
เริ่มกันแล้ว
เออตัวนั้นมดเข่าอีก
ตัวนี้มดพวกเขา
อืม โอ้ตัวนี้พ่ออันบ่ปิดบ่บันปิดง่ายมองบ่ อืมเนี่ยแล้วพี่น้องเลือกเพิ่นสิปิดน่ะปิดมือถือ ปิดตัวนี้เปลี่ยนโซนบ่บัด นะโอ้ นี่ครับไฮเทคแฮงครับ สั่งด้วยมือถือ บ่ต้องไปก้มปวดแอวเลย ปานโซนไหนบัดนี้ โอ้ โซนพูนบัดนี้
ตัวนี้ปิดแล้วนี่
ตัวนี้ปิดแล้ว จะสั่งการไปทางพูนบัด พูน
ถ้าเริ่มแล้วบัด
ทางพูนเริ่มแล้ว โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด ระบบไฮเทค ทุเรียนไฮเทค แปลงแรกเลยพี่น้อง จังหน่อยสิมาศึกษางานเด้อ สิได้เฮ็ดหม่องศึกษางานเด้อนี่
ตัวนี้ปลูกข้าวโพด
ตัวนี้ปลูก
เพราะว่ากันแสง แสงแดด อ้อมนี่ซะก่อน หลังจากนั้นจะสิปลูก
โอ้ สุดยอด
โซนบี
โซนบี แสดงว่าสองโซนแล้วเลย สองรอบ
สองรอบ
สองรอบ โอ้ สบายแฮง เออ
เฮ็ดสวนแบบขี้คร้าน
เฮ็ดสวนแบบขี้คร้าน ขี้คร้านจังได๋ บ่แม่นธรรมดาเลยนี่
แล้วมันมีหัวหนึ่ง
ตัวนี้หัวมันระบบตันนี่ สิหมด สิบ่มีเข้าแม่นบ่ลุง
มันยกลงเนี่ยป่ะ
นะ
มันยกลงเห็นบ่
โอ้ นี่ตัวปิดหมดเป็นบ่
นี่ ปกติมันสิยกขึ้น
เออ ยกขึ้น
เวลามันเซา มาถ่ายทั้งพี่
เด้อ พี่น้อง มันสิเป็นหัวปิดเปิดของมันเลย นี่บ่
เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ถ้าเฮาบ่ใช้งานปั๊บมันก็สิปิดลง แต่ว่าถ้าเฮาใช้งานปั๊บมันสิเปิด
มันสิเปิดขึ้นจังซี่
เพราะว่ามันอาศัยความดัน
โอ้ ดันขึ้นมาก็ทำงาน
มดก็บ่เข้า แม่นครับ นำเข้าจากอินเดีย
โอ้ เป็นแปลงแรกเลยครับ น่าศึกษาแฮง มากนำแหละ หดเลย
เฮ็ดแปลงใหม่นี่มันต้อง
บ่ เฮ็ดแปลงใหม่อย่าให้เฮ็ดกว่านี้แม่นบ่
แม่น คือบ่แม่นว่าคือมันสิสมบูรณ์กว่านี้นะ ตอนนี้ก็แปลงแรกก็แล้ว อันนั้นอันนี้นั่นอยู่
แปลงแรกก็ยังว่าเป็นแปลงศึกษาเนาะ ศึกษาก็ โอ้ ดีเลยนี่ แสดงว่าหัวตัวนี้บ่เสถียรคือหมู่ปานใดเนาะ ความละเอียดตัวนั้นละอองกว่า
มันก็สิมีบางหัว
มีบางหัว แต่ว่ามันก็ทำงานอยู่ เออ
เราต้องไปแก้ มันต้องมีวิธีคายหัวออกมา แก้หัวออกมาก็ได้
เออ มันสิอาจสิ
บ่ทันได้แก้ไขอีกประมาณสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวแม่นบ่
มีปัญหาเนี่ย ถอดออกแล้ว
เอาแล้ว
ต้องถอดออกไหมนี่ เห็นบ่ น้ำมันเป็นเม็ด
เออ มันเป็นเม็ด
มันบ่ซึม
มันบ่ละอองคือม่วนนะ
แม่น คันคือตัวนี้น้ำพอแล้วครับนี่นะ
พอแล้ว
เออ นี่เพราะว่าอันนี้สาธิตซื่อๆ
เออ ปกตินี่มันฝนตกนะ ก็เลยสาธิตให้เบิ่ง
สาธิตซื่อๆ ปกติเนี่ยมันบ่ต้องรดน้ำแล้ว
เออ โอ้ มันก็ซุ่มไว้เลยนี่
ซุ่มไว้
เปิดบ่ทันถึง
จักนาทีละสิมา
ว่าตัวนี้เปิดบ่หันบ่ทันถึง 2-3 นาทีเลยนี่ ไวแฮงนี่
บ้านทุเรียนมันบ่ได้กินน้ำหลายปานนั้น คือแต่พวก อันนี้ก็บ่ได้ว่าเขาหรอกเนาะ เพราะว่าเขาใส่มัน หัวหนึ่งมัน 500 ลิตร ใส่น้ำปั๊บ น้ำมันบ่ได้ซึมลง มันไหลออกนี่แหละ เปลือง
มันเปลือง
เออ อันนี้มันสิซึมลง ขุดเบิ่งก็ได้ มันพอดีเลย แต่ว่าทางหน้านี่ มันยังบ่ทัน
ตัวนี้มันแห้งเนี่ย มันบ่คือแบบพวกนิมิเด้
แม่น
เออ มันแห้ง บาดนี้สมมุติว่าปีที่สองที่สาม เฮาก็สิเพิ่มเป็นสองหัวได้แม่นบ่
ได้
ในเส้นเดียวกันนี่เนาะ
เฮา
เฮาขยับเอา
แล้ว
โอ้
ขยับออก
ขยับออก ระหว่างกลางก็ได้
ได้
ระหว่างกลางเนาะ
แม่น คุ้มพอดี
เออ นี่ขยับมาวางกลาง วางกลางเลยนี่
ถ้าเราจะสดด่วนมาก
โอ้
เขาคำนวณไปแล้ว
ปรึกษาได้เนาะลุงเนาะ
ได้ ได้
ทุเรียน
ได้
บอกเบอร์โทรหน่อยลุง
098 268
ครับ
5944
ครับ น่าศึกษาแฮงครับ ทุเรียนแปลงนี้ครับ หดด้วยมือถือครับ สำหรับคนบ่มีเวลาครับ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นี่ สามารถปลูกทุเรียนได้นี่ โอ้ แน่นอนแฮงครับ เนี่ย ย้ายได้ครับ ตัวนี้ย้ายได้ ย้ายไปไสก็ได้ ย้ายไปคุมุมครับ โอ้ มันซุ่มดีเลย แน่นอนแฮง โดยมือถือเลยพี่น้อง เป็นแปลงเนี่ย
ตัวนี้มันสิมีปัญหา ยากแน่ ตัดหญ้าเด้อ ตัวนี้มันสิต้องแก้ไขไปว่าที่พี่
เฮาฝังบ่ได้บ่
ฝัง
ฝังก็ง่ายเด้ล่ะ
เนี่ย
เพราะว่า
ยังบ่ค่อยมีเวลา
ตอนนี้เฮา ตัวนี้ฝัง เฮาฝังง่ายอยู่แล้ว ยามมันก็สามารถลงไปเสียบได้ในดิน พอฝังแค่
ฝังแฮงดี เพราะว่าปกติถ้าบ่ฝังนี่ คนยังบ่แรงบ่ได้เลย มันร้อน มันต้มเอาพุ่น
แม่น
แต่ว่าจริงๆแล้วทุเรียนเฮาก็บ่ได้หดยามมื้อแลงอยู่แล้ว
หดยามมื้อเช้าอยู่แล้ว
หดยามมื้อเช้าอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้ากลางเว็นมันแดด มันร้อน
มันร้อน แล้วบาดทุเรียนมันสิเปิด ปากใบมันสิเปิดประมาณโมงหนึ่ง 2-3 โมง ฉีดยาหรือว่าปุ๋ยนี่ พอดีกินน้ำกินได้นี่ เพราะว่าปากใบมันเปิดปั๊บ ระบบน้ำมันก็สิดูดน้ำขึ้นได้
เอาต่อไปก็สิเฮ็ดเป็นระบบจ่ายปุ๋ยโดยน้ำนี่บ่
ต่อไปก็อาจจะ แต่ว่าตอนนี้พอไว้ซะก่อน
พอไว้ซะก่อน ไอ้ตัวนี้ต้นทุนสูงบ่ลุง กล่องเครื่องนี่ไหม กล่องตัวควบคุมนะ
มันก็แล้วแต่แรงปั๊ม ถ้าแรงปั๊มหลายก็ประมาณ 20,000 20,000 22,000 23,000 บ่เกิน 25,000 กล่องนั่นนะแต่เพียงพอกล่องนะ
กล่องนั่น เออ แต่พอกล่อง
ปั๊มอีกต่างหาก ถ้าระบบเขาเรียกว่าสวนระบบนะอัจฉริยะนี่ ประมาณ 50,000 50,000 อาจจะอยู่ รวมท่อรวมหยังแล้ว
50,000
แต่ว่าถ้าทั้งหมดนี่ 250,000
250,000
250,000
คือตั้งแต่รวมตั้งแต่ต้น
ทั้งพันธุ์ทั้งหยังทั้งท่อทั้งหมดทุกอย่าง
เออ 250,000 นี่พื้นที่ 8 ไร่
10 ไร่ก็ได้
โอ้ 10 ไร่ก็ได้ประมาณ 250,000 อยู่
แต่คู่มื้อท่ออาจจะแพงเลย เพราะว่าต้องไปซื้อนะมันแค่พัน ม้วนละ 200 พัน 200 เมตร 1,158 บาท เขาบอกว่าอีก 3 มื้อมันจะขึ้นอีก
ม้วน บาดนี้ตัวนี้ใส่จักม้วนนี่ 8 ไร่นี่
8 ม้วน
8 ม้วน
1,600 เมตรพอดี พอดีเป๊ะ
คือ 8 ไร่ถือไร่ละม้วน
ไร่ละม้วน
ตัวนี้ปลูกห่าง
8
8 คูณ 6 เนาะ เรียกว่ามัน 7 คูณ 6 เป็น 8 คูณ 6 พี่น้อง นี่ โอ้ เปียกนอนนั่งเดินครับ งูท่านขี้ โอ้ มันกับจะจ่ายไก่ตัวนี่ ปวด โอ้ บ่ไกลเลยครับพี่น้อง ห่างผ่าศูนย์กลางมันประมาณ 3 เมตรพุ่นเลย 3 เมตรกว่า มันอยู่ที่ โอ้ 3 เมตร ใส่อีกหัวหนึ่งจบเลยเนาะ
ปีหน้าปีฮื้อมา
เออ
โอ้ จบ
ใส่ระหว่างกลาง
มันทุเรียนกับเขาว่ามันใส่น้ำบ่หลายดอก แต่ว่าเท่าที่จำเป็นของมัน หลายปานนั้นมันก็เปลืองซื่อๆ แต่ว่าน้ำตัวนั้นสต็อกไว้หลายดี
แม่น
ตัวนั้นบ่มีปัญหา
ตัวนั้นคือ
ตัวนั้นถูกต้องแล้ว
ตัวนั้นคือ
ใหญ่ไว้บ่มีปัญหาตัวนั้น
เออ ตัวนั้นคือเตรียมพร้อมตอนมันเป็นลูกเนาะ
แม่น
ตัวนั้นมันสิขาด
บาดจะเกิดเฮาสิมาปรับปรุงอย่างนี้นี่ได้ บ่มีปัญหา
ร่างกายเนี่ยครับพี่น้อง นี่สั่งด้วยมือถือบันปิดนะครับ หดพ่อแล้วครับพี่น้อง สาธิตให้เบิ่งแล้ว นี่ ปิด โอ้ ทางผมก็ทำงานอื้อๆ เลย สุดยอดเลยครับ หดครึ่งชั่วโมงแล้ว 8 ไร่
แม่น
โอ้ สบายแฮง
จบ
จบเลย
ปลูกได้ 2 อาทิตย์กำลังแตก
ปลูกได้ 2 อาทิตย์ โอ้
ไปกลางแดดๆ เลย มันเบ้ย คนเหย้ากับพวกคน คนก็เหย้าพวกคน สองมือปลูก 200 ต้นให้มันแล้ว
ปลูกแค่คน
ปลูกผู้เดียว
ปลูกผู้เดียว
แต่ว่ามีคนขุดให้นะ
เพราะว่าทุเรียนบ่ได้ขุดหลุมเลิกเนาะ
แม่น กับมีคนย้ายให้พร้อม
คนย้ายพร้อม
สองคนพร้อมจนเมื่อย ก็ได้ไปฉีดยากัน
โอ้
ไม่ไหวแล้วมัน
ปลูกทุเรียนไอ้ 8 ไร่ปลูกผู้เดียวนี่ เก่งแฮงเลย
บ่ให้ผู้อื่นปลูกนำนะ
เออ มันสิบ่ได้สูตร
มันสิบ่ได้สูตร
เออ สิบ่ได้สเปค เป็นหยัง
ปานนั้นเด็กน้อยมันยังปลูกตอนมันขับ สองตุ่ม สองตุ่มว่าหันหน้าหันหลังบ่หันบ่ถือแดด เออ หมายถึงว่า มันบ่ใช่แดด
เออ เอียง เอียง เอียงกิ่งมัน ครับ
องศา
ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดรอบนอกกันฟางข้างแสงนิดหน่อย
ข้างแสงจังหน่อยอีกจะมา 60 มื้อก็สิพาง
ข้าวโพดหยัง ข้าวโพดหวานบ่นี่
ข้าวโพดข้าวเหนียวมั้ง
โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียว โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียว
ตัวนี้ก็ปลูกข้าวโพดเหนียว
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ก็ได้ครับปุ๋ย
ไว้ได้แล้ว โอ้ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับปลูกกับเขาสะดวกได้นี่ เพราะว่าฝังท่อไว้แล้วนี่ เวลารถเกี่ยวเนาะ เล่นในร่องมัน
ก็ต้องปลูกที่เนาะ
เออ
บ่เข้าไปใกล้ ประมาณนั้น เพราะมันมีข้าวโพดตัวนั้น แสงอยู่แล้ว
โอ้ย ได้ค่าปุ๋ยหลายพุ่นแหล้ว ว่ามันหน่อยเด้นี่
แต่ว่าปุ๋ยซื้อมาแล้ว ปีนี้
แสดงว่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่จะปลูก ถ้าปลูกหน้าฝน เพราะว่าเราบ่ต้องมาใส่สายที่เนาะ ฝนตกแรงก็ปลูกได้เลย
แค่ปี 2 ปีเขาก็พอละมั้ง แม่นบ่ล่ะ
คือของสวนพ่อสั้น
ครับ
ก็ปลูกอยู่ 2 ปี งามเลย ครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ พี่น้องอยากมาติดตามศึกษาก็จั่งโทรมาหาลุงหนูครับ ทำงานด้วยมือถือสุดยอดดีๆ ครับ สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ขอบคุณที่ให้เยี่ยมแปลงทุเรียนสวยๆ ทุเรียนไฮเทคครับพี่น้อง ไฮเทคมาก รดโดยมือถือ อลังการงานสร้างเลย ระบบน้ำอัจฉริยะ สุดยอดดีๆ ครับพี่น้อง